สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับยายนีอีกแล้วในช่องอีสานพาแซ่บเนาะจ้า มื้อนี้ยายนีสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดราดปลาหมึก ปลาหมึกลวกปลาหมึกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า นะจ้า ลงมือตำกันเลยจ้า ในนี้ก็สิมีรากผักชีเนาะจ้ะพี่น้อง รากผักชี กระเทียม แล้วก็มีพริกสดจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตำจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปก่อนก็ได้จ้ะ มันจั่งสิบ่กระเด็นเนาะจ้ะเนาะ เกลือจ้ะพี่น้อง เกลือ ผงนัวจ้ะ ผงนัว ตำเลยจ้ะ นี่พี่น้อง โหระพามันเหลือในตู้เย็นเนาะจ้ะพี่น้อง มันอยากเหี่ยวเลยพี่น้อง ยายนีก็สิใส่ลงไปนำจ้ะ ใบโหระพาเลยจ้ะ ได้หอม ใส่ลงไปเลย เสียดายพี่น้อง มันอยู่ในตู้เย็น ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไม่ต้องละเอียดหลายก็ได้ พอได้คุย เจอเม็ดพริกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปจ้ะพี่น้อง น้ำมะนาวจ้ะ ยายนีคั้นไว้แล้วนะ บีบไปแล้วนะ ใส่ลงไป น้ำเชื่อมจ้ะพี่น้อง ซื้อเป็นขวดมา น้ำเชื่อม บ่มีก็ใส่น้ำตาล คือน้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีอิหยังก็ใส่นั่นล่ะ น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา น้ำต้มสุกพี่น้อง น้ำต้มสุกจักหน่อยจ้ะ ใส่ลงไป ซิมเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เกลือเด้อจ้ะ บ่แม่นผงนัว เกลือ โอเค จะสิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายนีไปลวกปลาหมึกก่อนจ้ะ
เลย
มาจ้าพี่น้อง แล้วแหละจ้า ปลาหมึกลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง ราดไปเลยนะ กินกับย่าพี่น้อง กับน้องฟิล์มคือเก่า ราดไปเลยพี่น้อง
ไม่คือเก่านะ
หืม
ไม่คือเก่า
ไม่คือเก่ายังไงอะ
เพราะว่ามีมะ
อ๋อ บ่คือเก่า เพราะว่ามีย่าเพิ่นว่า อ่ะ นี่เลย มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน อ่ะ กินเลย มา กินเลยมา มายายติ๋วมา
ใส่น้ำเข้าไปแล้วนะครับ
มา
ตอนนี้
เข้ามาเลย มา เร็ว มานี่ เร็ว ล้างกล้องก็มีพี่น้อง มา เร็ว เอาเก้าอี้มา เร็ว เอง แซ่บเอง
น้ำพริกเลยว่ะ ข้าวไปไหน
ผักพี่น้อง หอมเปรย์ หอมเปรย์แล้วก็ผักคะพี่น้อง แตง ผักกาดขาว
คือว่ามันบ่สุก
ผักชี
ผักชีเหี่ยวไหม
ไม่เหี่ยว
ให้มันถือว่ามันเหี่ยวอ่ะ
ไม่เหี่ยวเลย เหี่ยวได้ไง อร่อยไหม อร่อยมาก มาจ้า แซ่บๆ นะคะ กดช้อนหน่อยลูก ที่ว่าอยู่ในถ้วยน้ำจิ้มนะ ผักคะพี่น้องในสวน ชะอม เลย ผักนี่อร่อยเนาะพิมพ์ หอมเปรย์ หอมดี
ก็หอมไปก็หอมเลย
มีข้าวหาตาช่าง วันนี้
ผักชี เผ็ดเหรอ ยาแล้วว่าเผ็ดว่าซั่นพี่น้อง ว่าเผ็ดดอกพี่น้องมันต้องแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วว่าเผ็ดแล้ว
เหม็นผักชี หายใจไม่ออก
ตักข้าวมากินเลยไหมพิมพ์
แล้วแต่ไม่กินผักชี
เอ้า